นายลิเกษมสังอายุ 80 ปี หนึ่งในทีมโจรกรรมโบราณสถาน วัดราชบูรณะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อปีพุทธศักราช 2501 ซึ่งเป็นคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้ร่วมกับพวก 21 คน ลักลอบเข้าขุดกรุสมบัติบริเวณโบราณสถานวัดราชบูรณะ ซึ่งขณะนั้นมีสภาพเป็นป่ารกขาดการดูแล ช่วงนั้นเป็นช่วงที่กรมศิลปากรเริ่มเข้ามาบูรณะ
ขึ้นไปดูกรมศิลป์เขาเปิด
ครับ
เขาขุด ไปดูเขาขุดทีนี้เขาขุดเขาลงไม่ได้ ว่าเขาติดศิลาแลงเขาลงไม่ได้
ครับ
ลงไม่ได้เขาก็กลบไว้ เขากลบเอาไว้ กลบเอาไว้นี่พวกผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ตั้งใจว่าจะไปเอาหาพระกัน ไม่คิดว่าจะในนั้นว่า จะมีของมากมาย
ครับ
ไม่รู้ถ้ารู้ไม่ทำ
อืม
เพราะบังเอิญไม่รู้ก็ตั้งใจว่าจะไปหาพระ ก็เลยไป ลองแงะดู ว่าจะลงได้ไหม
ครับ
ผลที่สุดก็ แงะออกมาแงะศิลาแลงออกมาก็เอา ค้อน8 ปอนด์ตีแบ่งเอาขึ้นมา
การขุดใช้เวลาเพียง 2 วันกับอีก 4 ชั่วโมง จนในที่สุด กลุ่มผู้เข้าโจรกรรมก็พบสมบัติจำนวนมาก รวมทั้งข้าวของเครื่องใช้ ภาชนะ พระพุทธรูปทองคำ และเครื่องอาภรณ์สีเหลืองอร่าม รวมถึงพระแสงดาบ และมงกุฎทองคำที่ถูกจัดเก็บไว้อย่างดี ครับ
พอเขาแงะแผ่นหินขึ้นก็เจอกันพอดี ของที่เอาขึ้นมาครั้งแรกก็ คือมงกุฎ
ครับ
ของพระมหากษัตริย์แต่ผมใจเสีย
อืม
นั่งอยู่ที่ปากนั่นน่ะนั่งคิดว่าของนี่ จะไปให้ทางการดีไหม ใจคิด ให้ทางการเนี่ยไอ้พวกนี้จะทำไงเนี่ย มันฆ่าผมแน่ใจเรานึกนะ
ครับ ครับ
ไอ้พวกนี้ฆ่าผมเนี่ยทรยศมันหนาวทรยศนั่นนะ ผมก็เลยก็ทำอะไรก็เมื่อนั้นรวมกันแล้วก็เลยทำเลย
ครับ
ทำไงก็ แต่ว่าตัวเองใจไม่ดี เห็นพระแสงอาจจะติด เห็นมงกุฎนี่คือ เป็นของพระมหากษัตริย์
ทันทีที่เห็นนายลิบอกว่า รู้ว่าต้องเป็นสมบัติของพระมหากษัตริย์แน่นอน แต่ตอนนั้นไม่มีเวลาคิด เพราะทุกคนต่างต้องเร่งขนสมบัติไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะขนออกไปได้ โดยใช้วิธีนำเครื่องทองใส่ถุงแป้งแล้วใช้เชือกโยงขึ้น ซึ่งต้องใช้เวลาเกือบ 3 วัน จึงสามารถนำสิ่งของออกมาจนพอใจ ส่วนพระแสงดาบนั้นไม่มีใครกล้าเอาไป จึงนำไปทิ้งไว้ที่ต้นพุทราข้างพระปราง
ก็คือเขาส่งมาส่งขึ้นจากหลุม
ครับ
มีพระแสงกับ มงกุฎขึ้นมาก่อนเลย
อืม
ที่ทำให้ผมใจเสียเลยเนี่ย
เป็นไงครับพอเห็น พระขลัง
เราล่วงเกินซะแล้ว
พระขลังนั้นเข้า
เห็นแล้วนี่เรารู้แล้วพระแสงอาญาสิทธิ์
อา อืม
โดยเฉพาะ ไอ้ ปลอกพระแสงนะ
ครับ
คุณคงไปดู
ครับฝักพระแสงเป็นไงครับเป็น
เห็นนะ นั่นแหละโอ้โห
<coughs>
หาค่าบอกไม่ได้เขาบอก
ประดับมุกประดับเพชรพลอย
โอ้ ทุกอย่างไปดูเถอะ
อืม
ตอนนี้เขาชักเอาไว้พระเจ้าอยู่
แล้วใครเอาไปใครเอาไปครับพระขลังอันนั้นตอนแรก
เขาให้ผมแต่ผมเห็นแล้ว
อา
ไม่เอาเลยกูโยนเลย
ครับ
โยนไปพระขันก็กระเด้งไปทิ้งใกล้ ต้นพุทรา ตำรวจเขาเดินมาตอนเช้าเจอเขาก็เอาเก็บไป
ครับ อืม
ในการโจรกรรมสมบัติชาติครั้งนี้ เรื่องถูกเปิดเผยเพราะหนึ่งในทีมขุดได้นำกระโถนทองคำห่อใส่ผ้าเพื่อไปขาย ระหว่างทางทำหล่นต่อหน้าตำรวจที่หน้าวัดพระธาตุ นายลิยืนยันว่าศิราภรณ์ทองคำในพิพิธภัณฑ์อาเซียนอาร์ตมิวเซียม นครซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นของชิ้นเดียวกันกับที่พวกตนขุดได้ โดยได้มาจากพระปรางวัดราชบูรณะ
ที่ฟิลาเดลเฟียเนี่ย ของที่ไปเนี่ยครับคุณตา เขาเอาไปขาย ยังไงคุณตารู้ไหม
เขาไปขายให้ฝรั่ง
ขายให้ฝรั่งเหรอครับ
นะเขาไปขายให้ฝรั่ง
ครับ
แล้วฝรั่งคนนั้นอีกคนหนึ่งก็เอาไปขายต่อให้ที่นี่แหละ ที่พิพิธภัณฑ์ของฟิลาเดลเฟียเนี่ย
อืม ที่ตกเป็นข่าวอยู่
ตามมาตามข่าวที่บอกมานะ
อืม ครับที่เขาว่าจะขายคืนเราล้าน 10 ล้านอะไรนั่นใช่ไหมครับ
ทีนี้ ทางกรมศิลป์เนี่ยเขาก็ไปติดตามฝรั่งคนนั้น
ครับๆครับผม
คนที่เอาของจากนี่ไปนะ ไปติดตาม ปรากฏว่าฝรั่งคนนั้นตายไปก่อนแล้ว
ครับๆ
ตอนวันนี้ของนั้นก็เลยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของฟิลาเดลเฟีย
ความต้องการของนักสะสมและตลาดค้าของเก่า เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอาชีพนักโจรกรรมขุดค้นวัตถุโบราณ พรุ่งนี้ไปติดตามเส้นทางการเดินทางของวัตถุโบราณที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องจะมีมาตรการในการดูแลและปกป้องสมบัติชาติเหล่านี้ได้อย่างไร ติดตามได้ในเส้นทางวัตถุโบราณ